ครับดีดาโพเขาจัดไว้แล้วดีอันดับหนึ่งเว็บไซต์สารพจน์ ดอท คอม ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับก็คุณสหพจน์นะครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วปัญหาจราจรคงมีเยอะอะนะครับแต่ว่ารูปแบบของการแก้ไขเนี่ยก็มีหลายรูปแบบเหมือนกัน
เยอะครับ
การที่จะไปขออำนาจจากกระทรวงคมนาคมมาดูขสมกหรือจะให้ตำรวจจราจรเนี่ยมันจะทำได้หรือเพราะว่าทางฝ่ายส่วนกลางเขาเองเนี่ยเขาก็ห่วงอำนาจของเขาอยู่
กับนั่นแหละครับท่านก็ถ้าเกิดเข้าห่วงอำนาจใช่ครับถ้าท่านไม่เสียสละเพื่อประเทศชาตินะครับมันก็แก้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ อืม ครับ
มันต้องต้องต้องช่วยกันนะครับตัวของรัฐมนตรีคมนาคมเองนะครับต้องยอมปล่อยสมัยก่อนเนี่ยครับตำรวจดับเพลิงอะครับเมื่อก่อนก็ขึ้นอยู่กับสตชถูกไหมครับ
ครับ
แต่ณวันนี้ขึ้นอยู่กับกทมนะครับคือเราขอมาได้แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรถึงจะขอไม่ได้
อืม อืม ครับ
ถ้าท่านไม่ให้ท่านต้องให้คำตอบกับสังคมหรือคนกรุงเทพมหานครเพราะการแก้ปัญหาจราจรแบบบูรณาการต้องจำเป็นต้องอยู่ในอำนาจของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ
ครับ ครับ
อ่าอะไรครับ เรื่องจราจรนะก็เป็นปัญหาเร่งด่วนที่อันดับหนึ่งเลย
ครับ
ใครๆก็อยากจะให้แก้นะครับ เดี๋ยวเรามาที่อีกท่านหนึ่งครับ คุณโสพลพรโชคชัยครับ ผู้สมัครหมายเลขสี่นะครับ นโยบายรอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีเรื่องของจราจรเข้ามาด้วยหรือเปล่าครับเชิญเลยครับ
ครับเชิญครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ
เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตึกในกรุงเทพเราเนี่ยนะครับหนึ่งในสามของตึกเนี่ยเป็นที่จอดรถนะที่จอดรถทำยังไงก็ไม่พอนะครับที่นิวยอร์กนี่ที่จอดรถมีเฉพาะเจ้าของตึกแล้วก็สร้างเผื่อไว้กับเพื่อนๆอีกสักจำนวนหนึ่งไม่ต้องสร้างมากเพราะว่าเขามีรถไฟฟ้านะดังนั้นแนวทางในการแก้ปัญหาเนี่ยยังไงก็ต้องมีรถไฟฟ้าครับ ทำไมเราทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดขัดเรื่องของเงินทองทองเนี่ยครับเราก็ไม่ได้สามารถที่จะหาเงินได้นะครับกทมหาเงินไม่ได้เป็นซะด้วยเนี่ยครับจริงๆแล้วกทมมีทรัพย์สินมากมายที่จะหามาสร้างรถไฟฟ้าได้แต่ถ้าไม่สร้างแก้ไม่ได้หรอกครับ
อืม
ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยครับมีรถไฟฟ้าเนี่ย พอๆเราเลยครับเดี๋ยวนี้มีสิบสี่สายแล้ว
ครับ
แล้วก็ยังยักยักยักยันอยู่แค่นี้นะแก้อะไรไม่ได้นะต้องมีรถไฟฟ้าแล้วก็มีไลท์เรลนะครับไลท์เรลก็คือโมโนเรลเนี่ยที่เชื่อมต่อพื้นที่ปิดล้อมทั้งหลายเนี่ยครับ
ครับ
มันก็จะระบายการจราจรได้ดีกว่านี้ส่วนทางด่วนอย่างที่เราเห็นที่เนชั่นเนี่ยนะครับก็เน้นเป็นลักษณะว่าคนที่มีรายได้สูงหรือรายได้น้อยเนี่ยไปอยู่นอกนอกเมืองได้นะครับมีเงินเยอะๆก็ไปซื้อบ้านหมู่บ้านแพงๆอยู่นอกเมืองได้หรือนั่งรถเมล์ทางด่วนนะออกไปอยู่นอกเมืองได้นะแต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าจะอยู่ในเมืองเนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีรถไฟฟ้านั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขถ้าไม่แก้ไขนี้เนี่ยนะครับเราจะแก้ไขเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาจราจรได้นะครับแต่ว่าเฉพาะหน้าอย่างที่ผมเรียนไว้เนี่ยครับต้องมีบัสเลนแล้วก็ใครแหลมเข้ามาในพื้นที่นั้นๆเนี่ยนะครับต้องถูกจับปรับนะถ้ามีการแก้นิสัยนี้ด้วยการเสียเงินปรับปรับเนี่ยครับก็จะแก้ไขปัญหาได้นะครับทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เรามักจะพูดกันเนี่ยครับเรื่องของรถจักรยานนะครับผมไปพูดในเวทีเรื่องเกี่ยวกับคนพิการอะไรต่างๆบ้างเนี่ยก็พูดถึงเรื่องจักรยานพวกนี้อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาได้เหมือนกันแต่ว่าผมเสนอว่า
ครับ
เราน่าจะมีรถจักรยานไฟฟ้าคันแรกนะแทนที่จะเป็นรถยนต์คันแรกเนี่ยครับเพราะว่าอันนี้ไม่ประหยัดสามารถที่จะลดมลภาวะ
อืมอืม ครับ
ราคาก็ถูกครับนะครับจักรยานที่เป็นแบบว่าจักรยานยนต์จริงๆเลยเนี่ยนะครับนะราคาถูกแล้วก็ไม่เสียค่าน้ำมันอันนี้ช่วยได้มากนะครับแต่ว่าจักรยานสองล้อแท้ๆเนี่ยนะครับเราต้องส่งเสริมนะผมได้เสนอไว้ในนโยบายตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าในกรุงเทพเขตชั้นในนะครับนะบางคนอยู่คลองจันทร์บอกอยากขี่เข้ากรุงเทพสงสัยคงขี่ไม่ถึงนะครับแต่ถ้าอยู่ใจกลาง
ครับ อืม
ครับ
เมืองเนี่ยนะครับถ้าเรามาขี่เนี่ยนะครับโดยที่ทุกคนนะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเราสามารถที่มาขี่ในใจกลางเมืองได้ขี่แล้วเนี่ยเราก็ใช้แบบรถเช่าครับอย่าไปซื้อนะครับอย่าไป
อืมอืม
เอ่อเอารถแพงๆไปขับเนี่ยครับมีรถเช่าแล้วก็เปลี่ยนคันได้เรื่อยๆเนี่ยครับวันละยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยถ้าสำนัก สี่หมื่น คันมีคนมาเช่าเนี่ยครับคำนวณดูแล้วเนี่ยครับคุ้มทุนนะครับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วใช้เงินไม่มากนะครับนะเพราะคันหนึ่งไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองเราก็จะทำให้เมืองเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นไม่ต้องมีเลนจักรยานเพราะใครเราใครขี่จักรยานเนี่ยครับสร้างเป็นนิสัยเฉพาะใจกลางเมืองนะครับไม่ใช่เขตบางกะปินะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้ใจกลางเมืองนั้นเนี่ยมีคนใช้รถจักรยานมากขึ้นแล้วก็มีคอยคนคอยตรวจตาเนี่ยครับโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็จะลดน้อยลง
ครับ
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะสามารถที่ทำให้เมืองนั้นเนี่ยน่าอยู่มากขึ้นเหมือนในกรุงวอชิงตันดีซีหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยก็จะเน้นการใช้จักรยานเป็นพาหนะนะในแต่โกเบนี่ก็ไม่มีแล้วครับประเภทที่ขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังๆเนี่ยครับมีแต่มอเตอร์ไซค์
อืมอืม
ไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับ
ครับ
อืมไม่แน่ใจว่าถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมนี่จะขี่จักรยานมาทำงานด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ
อ๋อมีบางท่านบอกจะขี่แต่ว่าของผมนี่ไปถึงนี่ใช้ระยะทางประมาณ
ครับ
แปดจุดห้า กิโลเมตร
แปดจุดห้ากิโลแล้วอืม
นะแปดจุดห้า กิโลเมตรอาจจะขี่
ครับ
ลำบากหน่อยนะครับ
ครับ คุณโสพลครับ
นะ
อย่างนี้ครับ การที่จะเปลี่ยนทัศนคติของคนให้มาขี่จักรยาน ดูดูแล้วนี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันนะ
ครับบางคนบอกว่า
ครับ
เราร้อนแต่ที่เมืองนอกเนี่ยหิมะตกเนี่ยครับหรือฝนตกเนี่ยเหมือนเข็มทิ่มเลยขี่ไม่ได้ของเราทางเรียบมากเลยมีภูเขาอยู่ลูกเดียวครับคือภูทองนะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นจริงๆเราขี่ได้เป็นว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างหรือมีสถานที่สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับอาบน้ำบ้างมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะส่งเสริมแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่ามีพิธีกรท่านทั้งสองท่านเนี่ยครับเป็นคนขี่ไปด้วยเนี่ยครับเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยใครต่อใครเนี่ยก็คงจะใช้มากขึ้นเฉพาะในใจกลางเมืองนะครับถ้าขี่ไปถึงบางนานี่คงจะไม่รอดนะครับ
อืมอีกปัญหาหนึ่งครับจะเปลี่ยนทัศนคติคนที่ใช้รถยนต์กันยังไง เพราะว่าทุกวันนี้บางคนอาจจะมีจักรยานอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามองดูแล้วอืมเหมือนกับว่าไม่ใช่ถนนของเขาบีบแตรไล่อะไรอย่างนี้เราจะเปลี่ยนทัศนคติยังไงครับ
ใช่ครับ เนื่องจากถ้าแต่ถ้าเกิดใจกลางเมืองเนี่ยครับมี หนึ่งพัน จุดจุดหนึ่งสี่สิบ คันให้เช่าเนี่ยนะครับและใครต่อใครมาขี่เนี่ยถนนในใจกลางเมืองเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นบางรักพญาไทอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นของจักรยานเป็นหลักนะครับเหมือนกับในฮานอยในอะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะทำให้คนนิยมขี่กันมากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณโสพลครับ
ครับ อ่า
หมายเลขสามครับร้อยเอกดรเมตตาครับคำถามเดียวกันครับเชิญครับ
ก็ ครับผม ครับผมผมก็ยังยืนยันนะปัจจัยสี่เนื่องจากว่าภาวะปัจจุบันเนี่ยเหมือนกรุงศรีแตกประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายข้าวยากหมากแพงโจรผู้ร้ายชุกชุมยาเสพติดระบาดผมเข้าไปในวันที่สามกุมภาพันธ์วันฐานภาษีไปในชุมชน ชุมชนการเคหะ บางเขน ได้ไปเจอกับผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งก็เรียกให้เบอร์สามจอดช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะว่าพวกเราลำบากเหลือเกินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้แค่หกร้อยผมบอกผมมีนโยบายปัจจัยสี่อยู่แล้วอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคช่วยเหลือแล้วผู้สูงอายุนะอีกอีกหนึ่งเท่าตัวนะจากหกร้อยเป็นพันสองเพราะว่ารัฐบาลให้ปีละปีละร้อยอายุหกสิบได้หกร้อยเจ็ดสิบแปดเจ็ดร้อยแปดสิบแปดร้อยผมบอกตายแล้วก่อนแต่ร้อยเมตตาเนี่ยตั้งไว้เลยพันสองนะฮะเพราะเราจะเก็บภาษีจากคนรวยมาช่วยคนจนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาเข้าเวรตั้งแต่สามโมงเช้าถึงเย็นห้าโมงเย็นได้เจ็ดสิบบาทผมบอกผมจะปรับค่าแรงเนี่ยได้ได้เท่ากันหมดสามร้อยเพราะคนแก่มาอยู่ในศูนย์
ครับ
ศูนย์นั้นน่ะเหมือนหลังหนูไม่มีเครื่องวัดความดันด้วยผมบอกผมเป็นผู้ว่าผมจะจัดไว้ให้เป็นนโยบายผมที่ว่าผมมีโรงทานห้าสิบโรงทานคำว่าโรงทานเนี่ยไม่มีการซื้อขายรู้จักการให้กทมเก็บภาษีประชาชนมาเยอะก็รู้จักให้การให้ดีกว่าไปซื้อรถดับเพลิงตากแดดซื้อกล้องซีซีทีวีแม้แต่กล่องซื้อต้นไม้ปาล์มไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้คนจนลำบากผมรับปากคนจนแล้วว่าผมใช้หลักเมตตาธรรมสมเด็จสมเด็จมหามหารัชมังคลาจารย์บอกว่าท่านผู้ว่าใช้หลักปัจจัยสี่วินาทีนี้มันแข่งแย่งชิงดินชิงดินมันทะเลาะเบาะแว้งกันประชาชนหาที่พึ่งไม่ได้ต้องพึ่งเบอร์สามเพราะว่าหลักปัจจัยสี่เนี่ยโรงทานทุกโรงทานเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ผู้คนที่ว่างงานอยู่ในชุมชนออกมาทำงานมาล้างจานหุงข้าวหั่นผักก็ได้วันละสามร้อยกินข้าวอิ่มเพราะนั้นมีหน่วยแพทย์ขึ้นที่อยู่ประจำทุกเขตห้าสิบเขตปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ทานอาหารใครมีโรคก็นำส่งนำส่งโรงพยาบาลเราจะดูแลทุกสุขของประชาชนแล้วข้าราชการลูกจ้างกทมมาร้องไว้มากเลยว่าถูกรังแกข่มเหงลูกจ้างไม่ได้สิทธิอะไรผมบอกผมเป็นผู้ว่าผมปรับหมดลูกจ้างเนี่ยสวัสดิการแล้วมีบ้านพักครูให้ด้วยนะอยู่ที่มินบุรีพันสองร้อยไร่ครูจะต้องมีบ้านพักเหมือนตำรวจเหมือนทหารแล้วผู้อำนวยการเขตทุกเขตต้องออกมาลงพื้นที่ทั้งรอง เข้าไปดูแลประชาชนทุกยากลำบากขนาดไหนไม่ใช่นั่งอยู่ในห้องแอร์ทุกวันนี้นะฮะประชาชนเข้าไปร้องถ้าไม่ใช่พรรคตัวเอง ไปคอยที่อื่นถ้าพรรคตัวเองเข้ามาเลยมันแบ่งฝั่งแบ่งฝ่าย วันที่สามเดือนสามเนี่ยเบอร์สามจะได้ชนะอย่างท่วมท้นเลือกเบอร์สามได้ผู้ผู้สมัครนี่ฮะเพื่อนๆอิสระทุกคนนะฮะไม่ต้องเลือกพรรคนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ
ครับเอาละครับขอบคุณครับ
ครับ
ร้อยเอกดรเมตตาเต็มชำนาญนะครับผู้สมัครหมายเลขสามครับก็ยังเน้นเรื่องของปัญหาปากท้องของชาวบ้านให้ความสำคัญมากเลยสำหรับปัญหาปากท้องของชาวบ้าน
ครับ ครับ
ครับ
มาถึงคุณวรัญชัยนะครับ หมายเลขสองนะครับเชิญครับ
เอ่อเอ่อ พี่น้อง ท่านผู้ฟังผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไม่ดังเลยครับไม่ไม่ดังเลย
ดังครับดัง
ครับดังครับเชิญครับ
ดังดังนะ ผมก็เลยกราบเรียนว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรของกรุงเทพ ห้าสิบเขตการปกครองจะต้องได้รับการดูแล นะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็จะให้มีการเลือกตั้งผู้อำนวยการเขตเพื่อไปเป็นแขนเป็นขาดูแลแทนผู้ว่าทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าหน้าตาผู้อำนวยการเขตเป็นอย่างไร เรามีรองผู้ว่าถึงสี่คนคือฝ่ายการศึกษา โยธาสาธารณสุขและการคลัง ต้องเอามาใช้งานให้คุ้มค่าครับท่านครับ หลังจากที่ผมกราบเรียนไปตอนต้นว่า เราสร้างจุดแก้จุดตัดรถไฟแก้ปัญหาโฮเวล แก้ปัญหาคลองให้สะอาด แล้วก็เอาสนามหลวงนอกจากสนามหลวงแล้วนี่ที่บริเวณใดที่มีที่พูดปราศัยได้ต้องเอามาครับเพราะอะไรเพราะให้คนได้มาระบายความทุกข์ นอกจากมีสถานีวิทยุของกทมแล้วซึ่งมีอยู่แล้วก็สร้างสถานีโทรทัศน์ของกทม เราจะได้รู้ปัญหาครับเพราะงั้นผู้ว่าจะต้องเป็นคนขยันขันแข็งอย่ามองอมืองอเท้า อย่ามาเออ หรืออย่ามา หรือมาอย่ามาทะเลาะอย่ามาขัดแย้งกับ รัฐบาล นี่ครับคือสิ่งที่ผมอยากจะฝาก ที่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 สำคัญน้ำท่วม เราอย่าให้เป็นเหมือนคราวที่แล้วบ้านผมอยู่ดอนเมืองปรากฏว่าน้ำมาแค่ดอนเมืองหลักสี่บางเขนสุดแค่ลาดพร้าว ปรากฏว่า อุโมงค์ยักษ์อยู่แค่มักกะสันนะคุณโดมคุณ
ครับ
ครับ
อีกเลยไม่ได้ใช้เลย
อืม
อืม
เลยสร้างความทุกข์ลำบากในชั้นในเลยไม่ได้รับน้ำเลย
อ่า
ครับ
ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
คุณวรัญ แล้วคุณวรัญชัยจะทำยังไงครับน้ำท่วม
ก็ต้องให้ระบายไปตามธรรมชาติ ผ่าน เข้าไปในอุโมงค์ที่สร้างไว้ แล้วรถขนส่งมวลชนก็เช่นเดียวกันต้องขยายให้ทั่วถึง ขยะต้องให้ทั่วถึง และเรื่องคนก็เช่นเดียวกันผมไปเจอคุณนาทีแล้วก็อีกหลายคนไม่น่าเชื่อว่าคนไม่มีที่อยู่อาศัยครับ ไม่มีที่หลับที่นอนไม่มีที่กินก็ต้องช่วยบริหารคนช่วยเหลือคนยากจนคนแก่คนชราคนพิการ คนไม่มีที่อยู่อาศัยนอกจากนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้แล้วจะต้องไปประสานงานกับทางรัฐบาลอย่าไปทะเลาะกับรัฐบาล อย่าไปขัดแย้งกัน
อืม
เงินเงินช่วยเหลือน้ำท่วมป่านนี้ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้คืนก็มี
อืม
รถเมล์ทุกคันต้องติดแอร์
ครับ
อืม
สมัยนี้มันหมดยุคแล้วที่จะรถเมล์รถร่วมที่รถร้อนน่ะมันน่าจะหมดได้แล้วนะครับ ฟุตบาทไปขุดเสร็จแล้วก็เอาอ่าเหล็กแผ่นเหล็กมาวางทับ นะครับถนนน่ะนะฟุตบาทก็ไม่ได้ใช้ ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราเจ็บปวดมากเพราะฉะนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราใช้ผู้ว่าและใช้ผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการเขตให้คุ้ม โดยเฉพาะคนอีสานบ้านผมนี่ผมจะซอยเหลือเด็ดขาดแท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขายของทุกอย่างใช้ได้รับความช่วยเหลือทุกประการ เห็นเห็นใจเห็นใจทุกอย่างครับผมก็ขอขอบคุณสถานีโทรทัศน์ Komchadluek ที่ได้โอกาสเห็นผมเป็นไม้ประดับเป็นไม้จิ้มไปได้ก็เลยขอฝากไว้ด้วยความรักครับ
ครับครับครับ
อ่าครับขอบพระคุณมากครับ
ครับก็
คุณวรัญชัยโชคชนะครับ
เสียงในฟิล์ม
ผู้
เบอร์สอง
นะฮะ
สมัครหมายเลขสองครับ
ครับเบอร์สอง
ครับก็จริงๆยังมีปัญหาอีกมากมายครับคุณอิทธิพัฒน์ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของปัญหายาเสพติดปัญหาสังคมต่างๆนะครับเด็กเร่ร่อนระบบยกระดับการศึกษานะครับเรื่องรวมถึงระบบ สาธารณสุขที่จะอยู่แต่ละเขตต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ